ข่าวใหญ่ในวงการฟุตบอลอาเซียนนะครับ เมื่อจานนี่ อินฟานติโนนะครับประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือฟีฟ่าเนี่ยออกมาประกาศเขาจะเตรียมตัวจัดทัวร์นาเมนต์ FIFA ASEAN CUP ในอนาคตนะ ประธานฟีฟ่าบอกว่าได้กล่าวในที่ประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 47 ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ถึงแนวความคิดในการจัดฟุตบอลรายการใหม่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยประธานฟีฟ่าเนี่ยนะครับยึดเอาเลข 11 เป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของวงการฟุตบอล อาจจะเป็นตราสัญลักษณ์ของรายการนี้ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าแต่ละทีมจะมีผู้เล่น 11 คน 11 ประเทศสมาชิกของอาเซียนมารวมกัน เพราะฉะนั้นการแข่งขันครั้งนี้จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่กระตุ้นพลังฟุตบอลระดับชาติ และสนับสนุนการพัฒนาฟุตบอลทั่วภูมิภาค ซึ่งจะเปิดโอกาสให้ผู้เล่นชั้นนำของอาเซียนได้เข้าร่วมทำการแข่งขันอย่างเต็มรูปแบบนะครับ 11 ชาติที่เข้าร่วมเนี่ยก็จะเป็นสมาชิกของฟีฟ่าอยู่แล้วนะครับในอาเซียน ก็จะมีบรูไนกัมพูชา อินโดนีเซีย ลาว มาเลเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไทย เวียดนาม และก็ติมอร์เลสเต ติมอร์ก็เป็นประเทศล่าสุดที่เข้ามาเป็นสมาชิกของฟีฟ่าแต่ว่าสังกัดอยู่กับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ฟีฟ่าก็จะร่วมมือกับสหพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ AFC แล้วก็สหพันธ์ฟุตบอลอาเซียน AFF และสมาคมฟุตบอลของแต่ละประเทศ เพื่อกำหนดรูปแบบการแข่งขัน FIFA ASEAN CUP ส่วนหนึ่งแหละ ก็จะเน้นเรื่องของ FIFA Day ซึ่งเดี๋ยวนี้มันมี AFF อาเซียนคัพอยู่แล้ว ไม่ทับซ้อน แต่ถ้าเป็น FIFA ASEAN CUP เนี่ยจะเป็นกำหนดของ FIFA Day นะครับ ซึ่งจะเป็นทางการก็อาจจะมีนักกีฬาชั้นนำเข้าร่วมทำการแข่งขัน ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าถ้ามีมันก็ดี
ติดตามต่อกดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN